สวัสดีค่ะ อีฟ พัชรธิดานะคะ เป็น Managing Director แล้วก็ดูแลในส่วนของงาน Creative แล้วก็ Branding ค่ะ สำหรับ Product ในส่วนของงาน Creative นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เว็บไซต์ มี ซี ไอ ก็คือเอ่อ Corporate Identity Book แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับงานออกแบบคอนเทนต์ทุกประเภทเลยค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วผลิตภัณฑ์นี้จะเหมาะกับทุกๆ แบรนด์ ตั้งแต่คนที่อยากจะเริ่มธุรกิจรวมถึงคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว แต่อยากจะสร้างภาพลักษณ์กับแบรนด์ให้มันดีขึ้น ก็สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็สามารถออกแบบงานใหม่ขึ้นมาได้ ซึ่งการออกแบบนี้มีความสัมพันธ์กับแบรนด์มากๆ คือจะทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์นะคะของเราดูดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถสร้างการจดจำคือสร้างแบรนด์ awareness ให้กับลูกค้าได้ด้วยสำหรับในส่วนของการทำงานนะคะ ก็เริ่มแรกเราก็จะมีการเก็บ requirement จากลูกค้าของเราก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร จุดประสงค์ของแบรนด์คืออะไร ภาพลักษณ์ของลูกค้าเป็นยังไง เพื่อที่เราจะเอามา analyze หรือเอามาวิเคราะห์แบรนด์ เพื่อที่เราจะออกแบบงานต่อๆไปว่าการออกแบบตรงนี้แบบไหนที่จะเหมาะสมกับแบรนด์ของลูกค้ามากที่สุด เมื่อเรามีการเก็บ requirement เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็จะมีการสรุปออกมากับลูกค้าอีกหนึ่งรอบว่าข้อมูลที่เราสรุปและวิเคราะห์ออกมาตรงตามความต้องการของลูกค้าไหม หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการเริ่มทำ ซี ไอ book ขึ้นมา เพื่อที่จะระบุว่าแบรนด์ตรงนี้มีเป้าหมายอะไร แล้วก็สีฟอนต์แล้วก็ทุกๆอย่างภาพลักษณ์ที่จะสื่อออกมาเนี่ยจะออกไปในทิศทางไหนบ้าง เมื่อมีการวิเคราะห์แล้วก็ทำ ซี ไอ book เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะมีการ run ในส่วนของงานคอนเทนต์ ในส่วนของงาน artwork ในส่วนของเว็บไซต์ หรือสื่อโฆษณาอื่นๆที่เราต้องใช้ในการโปรโมทของแบรนด์ต่อๆไปด้วย หลังจากที่มีการสรุปงานมีการส่งงานให้กับลูกค้าแล้วอะค่ะ เราก็จะมาดู report กันว่า feedback ของลูกค้าเป็นยังไงบ้าง อยากจะแก้ไขงานตรงไหนไหม ซึ่งทางเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนให้ได้ตามความต้องการของลูกค้าเพื่อให้ผลงานเนี่ยออกมาดีที่สุด และตรงกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้มากที่สุดนั่นเองสำหรับรายละเอียดแพ็กเกจของเรานะคะ ก็จะมีหลายตัวมากๆเลยขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยต้องการแพ็กเกจไหน มีตั้งแต่เป็นแพ็กเกจที่เป็นเอ่อ single product อาจจะเป็นแค่โลโก้เป็น cover page หรือเป็น rich menu หรือจะเป็นสื่อการออกแบบแบนเนอร์อื่นๆ ซึ่งจะเป็น single product ลูกค้าถ้าต้องการ product แบบนี้อย่างละหนึ่งละหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถทำให้ได้หรือบางคนอาจจะเข้ามาเป็นเซตเลย ก็จะมีเป็นแพ็กเกจทั้งนี้รายละเอียดตรงนี้ค่ะก็จะมีหลายๆ อย่างซอยย่อยเข้าไปอีกว่าแพ็กเกจนี้เหมาะกับแบรนด์แบบไหน แล้วแบรนด์ของลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรแพ็กเกจก็อาจจะมีการรวมทั้ง ซี ไอ มีการรวมเว็บไซต์ มีการรวมการเขียนคอนเทนต์และ article ลงไปด้วย ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เราก็สามารถทำให้ได้ในทุกๆแบบเลยขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้าจริงๆ ว่าลูกค้าสามารถเลือกจาก Single Product ของเราเนี่ยเอาไปกรุ๊ปรวมกันเป็นแพ็กเกจเพื่อให้เหมาะสมกับตัวธุรกิจของลูกค้าได้ ซึ่งในตัวแพ็กเกจเนี้ยค่ะทาง Kollab เองก็จะมีบริการให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาสำหรับลูกค้าว่าธุรกิจของตัวลูกค้าเนี่ยเหมาะกับแพ็กเกจไหนของเรา ยกตัวอย่างแพ็กเกจของเราที่ ค่อนข้างนิยมในเหล่าในหมู่ลูกค้ากันละกัน ก็จะเป็นแพ็กเกจเว็บไซต์ การทำ ซี ไอ Book การเขียนคอนเทนต์ แล้วก็การทำ Artwork อยู่ในหนึ่งแพ็กเกจเดียวกันเลย ซึ่งตัวแพ็กเกจเนี้ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ธุรกิจ เพราะว่าสามารถทำได้ตั้งแต่แรกเรียกว่าเป็น full package ของงาน Creative เราเลย